สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับที่เกม Roblox นั่นเองอ่าตอนนี้เราก็อยู่ใน ที เอ็น ที Rush กันนั่นเองอ่าเกมนี้ก็จะเป็นเกมแบบคล้ายๆกับ ที เอ็น ที Run คือแบบ ไม่คล้ายอ่ะมันแบบมันเหมือน ที เอ็น ที Run เลยคือเราจะต้องวิ่งเอาตัวรอดอยู่บนพื้น ที เอ็น ที อ่าเราต้องอยู่ให้ได้นานที่สุดอ่าถ้าร่วงก็แพ้ไปอะไรประมาณนี้ซึ่งเกมนี้เนี่ยมันจะต่างกับ ที เอ็น ที Run ใน Minecraft ตรงที่ว่ามันมีพื้นหลายแบบก็จะมีแบบว่าพื้น ที เอ็น ที แบบว่าปกติทั่วไปคือแบบว่าวิ่งไปแล้วพื้นร่วงอะไรประมาณนี้แล้วก็จะมีแบบว่าพื้นธรรมดาแต่ว่ามันจะค่อยๆร่วงคือมันจะค่อยๆผุพังอ่าแล้วก็อีกแบบหนึ่งเลยก็คือเป็นแบบแย่งพื้นที่กันอะไรประมาณนี้นะเท่าที่เล่นรู้สึกว่าเกมนี้ก็จะมีอีเวนต์ด้วยคือเป็นอีเวนต์ให้เราเก็บไอเทมพวกนี้นะครับถ้าเราเก็บไอเทมพวกนี้ครบเนี่ยเราอาจจะได้ของรางวัลพิเศษก็ได้อ่าเนื่องจากว่าเกมนี้อยู่ในช่วงอีเวนต์เป็นอีเวนต์ในการโปรโมทการ์ตูนเรื่อง Voltron นั่นเองอ่าน่าจะเป็นอนิเมะที่เกี่ยวกับการต่อสู้อยู่บนอวกาศคล้ายๆกับ Star Trek เอออะไรประมาณนี้ซึ่งจะฉายทาง Netflix นะครับถ้าใครอยากดูก็ต้องแบบว่าเสียตังค์ไปดูแต่รับรองคุ้มแน่นอน อ่าจะเริ่มเข้าฉายวันที่สี่สิงหาก็อีกไม่นานแล้วนะสำหรับใครที่เป็นคนที่ชอบดูการ์ตูนก็แนะนำเลยนะครับยังไม่เคยดู trailer มันเหมือนกันอ่าตอนนี้เกมก็กำลังจะเริ่มในไม่ช้าแล้ว สาม สอง หนึ่ง เฟียบอ่าได้เวลาโหวต map แล้วอ่ามี map อะไรให้เราเล่นบ้างนี่ก็จะมี Lost Forest Lost in Space แล้วก็ Last Island อ้าวยังไม่ทันได้โหวตเลยแต่อ่านชื่ออ่าต่อไปเราจะได้เล่นโหมดอะไรวะอ่านไม่ทัน โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่าจึบอ่า two one go อ่ะผมลืมบอกอีกแบบหนึ่งคือมันจะแบบว่า ที เอ็น ที ลงมาแล้วก็ระเบิดบึ้มอย่างนี้จึ๊บอือหืออันนี้ก็จะเป็นแบบว่าพื้นผุพังเหมือนกันแต่ว่าต้องระวัง ที เอ็น ที ด้วยมันจะคอยระเบิดระเบิดระเบิดเอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหล่วงมายันชั้นสุดท้ายเลยฮึบนี่เกมนี้ก็จะมีพื้นพิเศษเป็นพื้นพัดลมนะจะช่วยทำให้เราเนี่ยเอ้ยเด้งขึ้นไปชั้นบนได้จึ๊บจึ๊บโอเคจึ๊บเราต้องดูดีๆด้วยนะว่า ที เอ็น ที ไหนมันเป็น ที เอ็น ที ระเบิดเพราะว่ามันจะมี ที เอ็น ที แบบว่าระเบิดกับไม่ระเบิดแต่ส่วนใหญ่จะไม่ระเบิดนี่จึ๊บจึ๊บขอขึ้นไปชั้นบนเลยนะจึ๊บนี่เกมนี้ก็ดีหน่อยคือมันจะยื้อชีวิตเราได้นานจึ๊บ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 บอกได้เลยว่าสมัยผมเล่น ที เอ็น ที Run ใน Minecraft เนี่ยผมเนี่ยโปรมากเอ้ย พูดไม่ทันขาดคำเลยโอ้โหตายเลย ลืมสิ่งที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับว่าผมเล่นโปรมาก <laughs> นี่เราได้แค่แปดเหรียญเองนะถ้าเกิดว่าเราแพ้เนี่ยเราก็จะได้เหรียญที่น้อยได้ประมาณ ห้าถึงสิบ เหรียญนี่แหละประมาณนี้ซึ่งของช้อปปิ้งเนี่ยราคาแบบว่า อ คือแบบว่าถูกสุดอะสองร้อยห้าสิบอ่ารู้สึกว่าอันนี้จะเป็นแบบว่าคลาสสิกคลาสสิกหน่อย ลุยอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าคลาสสิกให้เราวิ่งอยู่บน ที เอ็น ที เหมือนใน ที เอ็น ที Run ใน Minecraft เลยฮึบจึ๊บจึ๊บอื้อหือไม่ได้ตัดหน้าเราหรอกจึ๊บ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 อ้าวโดนตัดหน้าไม่เป็นไรเอ้ยโอ้โหล่วงมาหลายชั้นเกินไปแล้วจึ๊บขอเด้งมาชั้นบนหน่อยนะโอ้ยอีกแล้วอื้อหือ จึ๊บจึ๊บจึ๊บเด้งขึ้นไป แล้วก็เด้งขึ้นไปนี่โอเคเฮ้ยอื้อหือร่วงอีกแล้วเฮ้ยระวังระวังโอ้ กระโดดลงรูทำไมเราที่จริงเกมนี้มันต้องใช้สมาธิเยอะมากเลยนะ อ่าเดี๋ยวมาดูฝั่ง shop กันหน่อยดีกว่า shop เนี่ยก็จะมีขายพวก costume ด้วยซึ่ง costume เนี่ยราคาก็ค่อนข้างที่จะแพงอยู่นะครับคือแพงจนถึงแพงมากแพงที่สุดก็น่าจะประมาณ ห้าพัน มั้งเท่าที่ผมเคยเห็นน่ะ นี่ประมาณมีประมาณพันกว่าๆนี่ สามพัน อื้อหือคือแพงมาก <laughs> ถังขยะก็ยังมีขายต่อไปก็จะเป็นพวก particle เอาไว้แบบตกแต่งประดับประดับตัวเราเวลาวิ่งมันก็จะแบบว่าฟุ้งฟริ้งอะไรประมาณนี้ซึ่งมันก็จะมี particle ค้างคาวฟองสบู่ผ้าทีแล้วก็อีกเยอะแยะมากมายเลยนี่อันนี้สวยมากแพงสุดโอ้โห หนึ่งหมื่นสองพัน ต่อไปเป็น perk ก็จะบวกความสามารถพิเศษอ่าอันนี้ก็จะทำให้เรากระโดดได้ไกลขึ้นอันนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยหลบหลีกจากพวกอาวุธต่างๆได้อ่าอันนี้ก็ second chance คือจะทำให้เราเนี่ยลอยอยู่บนอากาศถ้าเกิดว่าเราตกลงไปชั้นสุดท้ายนะประมาณนี้ส่วนไฟฉายก็ มีทำไมก็ไม่รู้ ต่อไปก็จะเป็นพวกอาวุธอะไรประมาณนี้ก็จะมีอันนี้เอ่อ boxing cola นะครับเป็นโคล่าน่าจะช่วยเอ่อบวกในเรื่องความเร็วอะไรประมาณเนี้ยซึ่งคนส่วนใหญ่เขาน่าจะต้องการอันนี้มากกว่า Gravity Coil นะครับน่าจะเป็นสปริงที่ทำให้เล่นง่ายขึ้นอ้าว คนอื่นไปไหนหมดแล้ว เงี้ยอดเล่นเลยมัวแต่อธิบายมาต่อไปโหวต map อ่าเล่น map อะไรดีเมื่อกี้เราเล่นเอ่อ Lost in Forest ไปแล้วใช่ไหมไม่รู้เหมือนกันอ้าว ยังไม่ทันได้กดโหวตเลยต่อไปเราจะเล่นในโหมดคลาสสิกใน map บ้านสุขสันต์ บ้านสุขสันต์มันจะสุขสันต์ตามชื่อหรือเปล่า จิ๊บอ่า two one ลุยเฮ้ยเหรียญเหรียญเหรียญขอเหรียญติ๊งเรียบร้อยได้เหรียญแล้วโอ้โห เฮ้ยจิ๊บจิ๊บจิ๊บอ้อยโดนโดนตัดหน้าบล็อกไม่เป็นไรจิ๊บดึงโอเครอบนี้เราจะต้องเป็นผู้ที่อยู่รอดให้ได้จิ๊บจิ๊บเราจะใช้ประสบการณ์จากการเล่น ที เอ็น ที Run มาใช้ในเกมนี้เอ้ยเอ้ยล่วงแล้วล่วงแล้วขึ้นไปหน่อยนะจิ๊บนี่ขึ้นแบบ double เลยจิ๊บจิ๊บจิ๊บนี่เราต้องเคลียร์บล็อกไม่ให้เขามีที่ยืนเอ้ยเอ้ย โดนตัดหน้าอีกแล้ว ประสบการณ์ที่ผ่านมาไม่ได้ช่วยอะไรเราเลยเออ ดูเราเล่นไปแค่สามสิบห้าวินาทีตายโอ้พระเจ้าทำไมเรามีชีวิตอยู่ได้น้อยขนาดนี้ three two one go โอ้ยอันนี้เป็นโหมด ที เอ็น ที ระเบิดบึ้ม ไม่เป็นไรมันจะมี ที เอ็น ที บางอันที่ไม่ระเบิดหรือเปล่าหรือมันระเบิดทุกอันก็ไม่รู้เหมือนกันอ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยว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 โอ้โหโหมดนี้ไม่มีพัดลมดันขึ้นด้วยอ๋อมีอยู่มีอยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนพื้นจะหายไปเร็วมากจึ๊บเหมือนพื้นจะหายไปเร็วมากเฮ้ยเด้งขึ้นไปอยู่ชั้นบนหน่อยนะฮึบอ้าวโอ้โหแย่งพัดลมเราอีกฮึบจึ๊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 บเฮ้ยตรงนี้มีพัดลมอยู่ขอเด้งขึ้นไปแล้วนะจึ๊บโอเคเราอยู่ข้างบนไว้ดีแล้วยังมีพื้นที่เหลืออีกบานเบอะเลยจึ๊บจึ๊บจึ๊บอ่ารอบนี้เราต้องยืนเก็บให้เอ้ยพื้นระเบิดตกใจเราต้องยืนเก็บให้ได้นานที่สุดจึ๊บจึ๊บจึ๊บ นี่ นี่นี่นี่วนวนจะตามเรามาสิฮึบ จึ๊บอือหืออันนี้อันนี้ก็ดีหน่อยคือมันจะมีพื้นมาต่อหรือเปล่าเฮ้ยจึ๊บเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนชั้นเอ้ยเปลี่ยนชั้นไม่ได้เปลี่ยนชั้นเยอะขนาดนี้เด้งขึ้นไปโอ้ไม่เด้งแล้วอะสงสัยพัดลมหมดแรงจึ๊บจึ๊บโอ้ยไอ้กระเด็นกระเด็นโอ้โหจู่ๆก็กระเด็นอ้าวชนะ ชนะจนได้ประสบการณ์ที่ผ่านมาทำให้เรากลายเป็นผู้ชนะ ภูมิใจเราได้ตังค์มาเพิ่มสิบห้าบาทก็คือถ้าเราชนะเนี่ยเราก็จะได้ตังค์สิบห้าบาทแล้วก็ได้ อี เอ็กซ์ พี ประมาณอยู่เกือบเกือบห้าสิบอ่ะก็เยอะอยู่เหมือนกัน อ่าต่อไปจะเป็นโหมดพื้นค่อยๆยุบโอเคก็ โหมดนี้ก็จะเป็นโหมดที่แบบว่าไม่ไม่ไม่ค่อยยุบแล้วจึ๊บนี่มันจะมีกับดัก ที เอ็น ที ระเบิดนี่โอ้โหตอนแรกผมคิดว่าเป็นโหมดค่อยๆพื้นยุบนะ ฮึบจึ๊บนี่ก็จะเป็นโหมดทั่วๆไปแต่ว่ามันจะมี ที เอ็น ที คอยระเบิดบึ้มจึ๊บนี่ทำลายทางเป็นวงกว้างเลยฮึบจึ๊บจึ๊บอึ๊บ ที เอ็น ที มันก็มีประโยชน์ในการช่วยเด้งตัวไปข้างหน้าอือหือก็ดีเหมือนกันนะฮึบจึ๊บจึ๊บนี่นี่นี่โอ้โหจะแย่งพื้นที่เราเหรอไม่มีทางนี่เรานี่นักแว้น ที เอ็น ที รันจะบอกให้นี่ตัดหน้าเขาไปทั่วจึ๊บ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 ทำลายทางชั้นบนไว้ก่อนอ่าเดี๋ยวจะมีคนมายืนด้วยจึ๊บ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 ระเบิดระเบิดอ๋อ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 ใจเย็น หาพื้นไม่เจอเรื่องไงทำไมร่วงเยอะขนาดนั้น อ่าตอนนี้เราก็อยู่ในแมปสถานีอวกาศ ลุยจื๊บไปแล้วได้เปลี่ยนแมปสักทีโอ้โหรู้สึกว่ารอบนี้มันจะแบบว่ามีพื้นที่ให้ยืนเยอะแยะมากนี่นี่ตัดหน้าตัดหน้าจึ๊บจึ๊บ ตัดหน้าใครไม่ค่อยได้ไม่เป็นไรอย่าพยายามทำร้ายเขาเลยเฮ้ยจึ๊บจึ๊บจึ๊บเมื่อกี้เขาเกือบตัดหน้าผมได้แล้วเฮ้ยจึ๊บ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 เปลี่ยนที่ยืนก่อนเฮ้ยเฮ้ยจึ๊บจึ๊บต้องหาที่ยืนอยู่ตลอดเวลาเราต้องตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาฮึบจึ๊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 บนี่นี่นี่จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ อึบ อึบ อือหือที่ยืนชั้นนี้เริ่มใกล้หมดแล้วฮึบจึ๊บจึ๊บหารอบนี้เราต้องเป็นผู้ชนะให้ได้จึ๊บจึ๊บโอ้ยเกือบเกือบดีนะ ที เอ็น ที มันค่อยๆร่วงจึ๊บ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 แงบแงบแงบ จึ๊บ จึ๊บพื้นยืนเริ่มใกล้หมดแล้วชั้นนี้เดี๋ยวเตรียมตัวเปลี่ยนชั้นได้เลยจึ๊บจึ๊บอ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนชั้นเลยแล้วกันเฮ้ยเฮ้ยอย่าเปลี่ยนชั้นอะไรเยอะขนาดนี้สิจึ๊บจึ๊บจึ๊บเอ้ยมีเหรียญเก็บเหรียญก่อนจึ๊บอ่าเป็นโบนัสชีวิตอ่าอย่างน้อยเราก็อยู่ได้นานเฮ้ยมันมีเวลาสองนาทีทำไมมันเยอะอย่างนี้เนี่ยอึ๊บเก็บเหรียญจึ๊บจึ๊บอ้าอ้าเฮ้ยเฮ้ยเกือบล่วงเกือบล่วงเกือบล่วงไม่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 จึ๊บ จึ๊บอือหือตอนนี้เหลืออยู่ประมาณสองนาทีจะรอดหรือไม่จึ๊บจึ๊บจึ๊บอ่า ไม่รอด โอเคไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ยืนเกมไม่นานว่าตาเนี่ยคือยืนเป็นนาทีเป็นนาทีเลยโอเคทำให้เรารู้ว่าเราเริ่มมีฝีมือแล้วแล้วที่เราชนะมามันอาจจะเป็นเพราะดวงก็ได้ three two one go ฟืบระวัง ที เอ็น ที ด้วยเฮ้ยเหยียบปึ๊บนี่ทำลายพื้นโอ้ย ชนกันทำไมจึ๊บนี่ทำลายพื้นทำลายพื้นนี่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 จึ๊บอ่าเกมนี้ใครดีใครได้เงียบนี่เฮ้ยจึ๊บจึ๊บฮึบจึ๊บไอ้ยโอ้ยไม่ไม่โอ้โหล่วงอะไรหลายๆชั้นจึ๊บอือหือจึ๊บขอกลับไปยิงข้างบนใหม่นะ จึ๊บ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 เงียบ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 ค่อยๆเป็นค่อยๆไปใจเย็นๆยังไงเราก็ต้องชนะอยู่แล้วอ้าโอ้โอ้โอ้เกือบเกือบ พอดีกระโดดไปลงพื้นพัดลมพอดีเลยจึ๊บเฮ้ยเจ็บเงียบ เงียบเงียบเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องดูด้วยอือจึ๊บเฮ้ยจึ๊บทำลายพื้นนี่จึ๊บจึ๊บอ๋อเกือบเกือบโอ้โห ล่วงมาทีหลายชั้นเลยจึ๊บแงบ เก็บตังค์เรียบร้อยอ๋ออ๋ออ๋อไม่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  เกือบจะลงลาวาแล้วฮึบจึ๊บจึ๊บเอ้ยเอ้ยเอ้ย ทำไมมันหวาดเสียวจังเลยว่ารอบนี้ฮึบฮึบจึ๊บนี่ขึ้นไปข้างบนหน่อยเฮ้ยมันเริ่มไม่มีพื้นแล้วเปลี่ยนชั้นดีกว่าชั้นนี้ยังพอมีที่ยืนอยู่บ้างฮึบอ้าโอ้โห ตานี้ยื้อชีวิตได้นานมาก ฮึบจึ๊บ จะได้หรือไม่เอ้ยเอ้ยโอ้โห ยังยืนอยู่ได้ยังยืนอยู่ได้ฮึบจึ๊บโอเคเปลี่ยนชั้นนี้หน่อยจึ๊บโอเคตรงนี้ยังพอมีที่ยืนอยู่ไหมฮึบจึ๊บ จึ๊บจึ๊บฮึบจึ๊บฮึบโอ้ยเมื่อไหร่จะตายกันหมดสักทีจะได้ชนะฮึบจึ๊บเฮ้ยเอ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 ้ย เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเริ่มโปรฮึบดึงจึ๊บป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 ึ๊บติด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 เมื่อกี้ติดอะไรเฮ้ยแงบแงบอ้า ยื้อสุดชีวิตแล้วเอ๊ฉันบักฉันโชคดีฉันบัก เมื่อกี้เจอคนบักสบายอย่างนี้ เกมนี้มันก็อาจจะมีแบบว่าบักบักนิดหน่อยทำให้แบบว่าเป็นที่หนึ่งได้สบายๆเลยคือแบบแทบไม่ต้องทำอะไร เขาโกงหรือเปล่า ต่อไปจะเป็นรอบของบอสแล้วอ่าโหลด map Castle of Lion ปราสาทสิงโต ที่นี่จะกลายเป็นหลุมฝังศพของพวกแก ถ้าแกอยากได้ Black Lion ไปแล้วก็ พวกแกจะต้องสยบฉันให้ได้ โอเค เหมือนเขาบอกว่าถ้าจัดการเขาได้เนี่ย เขาจะเออพาไปหา Giant Lion อะไรสักอย่าง จึ๊บ โอ้โห ดูเหมือนว่าเราจะมีอาวุธอยู่สามแบบ นี่ก็จะมีแบบเป็นดาบ นี่ โอ้โห ดาบเท่มาก แล้วก็จะมีอันนี้เป็นอะไรคล้ายๆกับ hook ดึงอ่ะ เอามาดึงอะไรประมาณเนี้ย กด F แล้วก็จึ๊บ ดึงมาดึงไม่โดนใคร และอย่างสุดท้ายปืน ที เอ็น ที โอ้โห รู้สึกว่าเกมรอบนี้เนี่ยมันจะแตกต่างจาก ที เอ็น ที Run นิดนึง จึ๊บจึ๊บจึ๊บออกแนวแอคชั่นมากกว่า โอเค แต่รอบนี้ไม่ต้องชิงดีชิงเด่นกันละจึ๊บจึ๊บเราต้องสามัคคีช่วยกันกำจัดกำจัดบอสปึ๊บยิงปังกึบกึบแกกแกกยิงบอสเลยได้ไหมยิงฟึบนี่โอ้โหแกกำจัดลูกน้องฉันได้อ่าลูกน้องจงมาออกมาเพิ่ม จิบยิงอืมทำลาย barrier กึบกึบกึบเฮ้ยล่วงลงมาแล้วล่วงลงมาแล้วฮึบนี่ยิงฟันฟันสับฝับเอ้าเสกดาบสิแงบแงบอ้าวขึ้นไปแล้วไม่เป็นไรทำลายเกาะใหม่ยิงอือหือมาเดี๋ยวฉันจะกำจัดลูกน้องให้เองพวกนายเคลียร์บอสไปนะโอเคได้เลยจึบนี่ปังจึบจึบจึบใส่กระสุนช้าเหลือเกินเฮ้ยยิงเออเดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆเลยจะได้เตรียมตัวลุมสกามันนี่นี่แฟบแฟบแฟบลุมมันลุมมันลุมมันจึบจึบฟันฟันฟันเฮ้ยมันทำไรหัวหน้าจัดการมาเลยเฮ้ยเฮ้ยยิงปังแกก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 จึบใส่กระสุนช้านิดนึงกระฉุนกระฉุนรู้สึกว่าปืนนี้จะยิงออกมาเป็น ที เอ็น ที ด้วยนะเฮ้ยปังเป็นปืนที่รุนแรงมากเฮ้ยเฮ้ยอย่าให้พวกมันทำร้ายหัวหน้าพวกเราได้อึบยิงยิงลงพื้นทำไมจึบจึบจึบอ้าวเดี๋ยวทำไมใช้ไอ้นี่สู้จึบไม่เป็นไรมันก็ฟันได้ อ่าตอนนี้เหมือนจะโอก็จะบอกว่าลูกน้องไม่น่าจะมาโอ้โหพวกเราเดินดีๆหน่อยสิอย่าชนกันเฮ้ยจึบดึงมานี่อือหืออยากรู้ว่ามันดึงหรือมันทำอะไรเออไม่เป็นไรช่างมัน จึบนี่ฟันลูกน้องบ้างแฉบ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 เฮ้ยอย่ายิน เอ เอฟ เค สิเดี๋ยวก็โดนฟันหรอกนี่นี่นี่เคลียร์ลูกน้องเรียบร้อยจึบจึบฟันบ้างนี่แฉบแฉบแฉบโอ้ยช่วยด้วยโดนลุมโดนลุมโอ้ย ทำไมกระเด็นเมื่อกี้โดนอะไรทำไมกระเด็นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันล้มแล้วมันล้มแล้วยิงลุมมันเฮ้ยปกป้องหัวหน้าปกป้องหัวหน้าอ้าวหัวหน้ามันหายไปไหนแล้วเอ้ยอย่าไล่ตามสิทำไมเราจัดการนายเลือดไม่ลดเลย เอ้ยจัดการมันจัดการมันอือหือเปลี่ยนหัวหน้าดีกว่าเอ้ยเปลี่ยนเป้าหมายดีกว่าเฮ้ยยิงเออตายเรียบร้อยแกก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 ลุมหัวหน้าเลยเฮ้ยยิงนี่โอ้โหเฮ้ยเลือดมันลดไปเกือบครึ่งแล้วเฮ้ยเราต้องทำลายบาเรียมันเฮ้ยเออเฮ้ยลุมมันลุมมันนี่นี่นี่ช่วยกันฟันช่วยกันฟันเงียบโอ้โห เล่นลุมกันอย่างนี้เลยเหรอเนี่ยโอ้โห โอ้โหเลือดมันลดบ้างไหมเนี่ยรู้สึกว่าเราฟันไปเลือดแทบไม่ค่อยจะลดเลย โอ้ยนี่ฟันมาตั้งนานแล้วเนี่ยทำไมมันยังไม่ตายสักทีเนี่ยโอ้โหเหนื่อยแล้วนะเออยิงมันเลย จึบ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 เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาเฮ้ยจึบลุมมันปกป้องหัวหน้าแฉบแฉบเอ้ยอย่าทำไรหัวหน้าสิเออนี่ลุมมันลุมมันอึบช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 ่วยกันฟันหน่อยโอ้โห กว่าจะมาช่วยกันฟันโอ้โอ้โอ้ยลูกน้องนี่มันไม่ได้เรื่องเลยสงสัยฉันต้องจัดการด้วยตัวเองแล้วเอ๊สวัสดีอ้อยอย่าไล่ฟันผม โอ้โห มาถึงก็ไล่ฟันเลยนั้นก็ยิงเออจึบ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 เราจะยิงระยะไกลรู้สึกว่าตีระยะใกล้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่าไม่มีใครแข็งแกร่งไปกว่าฉันแล้วนี่ ฮึบจึบลุมมันเลยลุมมันเลยนี่นี่นี่ตัวตัวไม่ได้ก็ต้องหมาหมู่กันแหละงานนี้เออนี่นี่ฟันฟันอ๋ออ๋อใจเย็นใจเย็นใจเย็นอือหือเราฟันทีนายเลือดไม่กระดิกแต่นายฟันเราทีนี่โอ้โหแทบหมดตัวเฮ้ยยิงเออนี่แหละยิงจากระยะไกลดีที่สุดแล้ว จึบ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเร่งอ่ะยิงโอมโอ้ยยิงมันสิไม่ใช่ยิงฉันเออเออเอาไปแกกแกก แกกโอ้โหมันจะไม่จบแค่นี้แน่นอนพวกแกเตรียมตัวรับชะตากรรมอันโหดร้ายได้เลย เออใครกันแน่ที่ต้องรับชะตากรรมอันโหดร้ายจึบอ้อย ทำไม ทำไมพวกแกถึงปราบฉันได้โอ้โห ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปชมต่อในซีรีส์ เอ้ยจัดการมาได้แล้วไปขโมยหุ่นมันมานั่งเล่นดีกว่าเอ้ไปแล้วไปแล้วโอ้โห นี่น่าจะเป็นสิ่งที่เราต้องต่อสู้ด้วยหรือเปล่าเนี่ยอือหือ ถ้าตัวใหญ่ขนาดนี้เนี่ยจะฆ่ากันยังไงหมด ทุกคนต่างดีใจอะไรกันเอ๊ะฉันจะได้ขี่มันแล้ว อ่าดูเหมือนว่าเราได้จัดการ Prince Lother ได้เรียบร้อยแล้วแต่ว่าเราจะต้องตามหาอาวุธอีกสามชิ้นนะโอเคน่าจะได้ของรางวัลโอ้โห สรุปว่าที่สู้มาเนี่ยก็คือไม่มีประโยชน์อะไรเลยใช่ไหมแค่มาโปรโมท ประมาณนั้นแหละก็เกมนี้เนี่ยก็ยังจะอยู่ในช่วงอีเวนต์นะถ้าเกิดว่าใครอยากได้ของรางวัลของฟรีๆเนี่ยก็รีบเข้ามาเล่นนะอ่าก่อนที่มันจะหมดอ่าสำหรับใครที่สนใจนะครับก็กดจากใต้คลิปไปเล่นได้เลยโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไซโยนาระนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะ